นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณนิตยาโสดามักคุณมยุรัตน์คิง พร้อมด้วยชาวบ้านดงสว่าง ประกอบด้วยผู้มีจิตศรัทธาอุตสาหะ พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาทวนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้ เป็นของบริสุทธิ์ตุดเรื่องลอยมาโดยนักพรากาศ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนนั้นก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอัตถาตาลผู้รอบรู้พุทธายที่บาสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาที่คนมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการมีบุพจิตเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำซึ่งกฐินทานกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งปาอาสังสะ ผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ข้าพระเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระครูอุบลคุณาวสัย เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินนัตถาลจิตให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าภิกษุรูปใด เห็นว่าไม่สมควรจงทักท้วง ขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ณการบัดนี้ ถ้าเห็นสมควรแล้วใช้ จงให้สันทัดสัญญาสาธุการให้ขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ